เสน่ห์ของร้านนี้ก็คือมีวิวทะเลมองเห็นเกาะลอยมีลมทะเลพัดสดชื่น
ตรงนี้เป็นข้าวผัดทะเลไซส์กลางนะครับ กิน2คนได้สบายเลย ส่วนพริกแกงนี่ก็จะเป็นพริกแกงที่ตำเองจันทร์ถึงศุกร์จะมีราดข้าวเป็น
ใช่ค่ะ
ผัดกะเพราราดข้าวอะไรเงี้ยเหมือน
ใช่ค่ะแต่ว่าเสาร์อาทิตย์นี่เราไม่ได้ขายเพราะว่าโต๊ะเราน้อย
วิวก็เนี่ยทะเลรอบข้างวันนี้น้ำลงใช่ไหม
ใช่ค่ะกำลังขึ้นแล้วค่ะ
เคยมีไหมนั่งลูกค้านั่งกินอยู่โดดน้ำตูม
น้าตึง
เนี่ยดูสิ กะว่าจะมาหาของกินร้านปิดซะอีก ตรงนี้เขาขายอะไร ขายอะไรครับ อ๋อปลาหมึกสด กะจะมาร้านปิดซะนี่ อ้าวให้ดูวิวทะเลกันนิดหน่อยก่อนนะครับ หลังจากพลาดไปหลายร้านนะครับ ตอนนี้มาถึงจนได้แล้วร้านนี้น่าจะมี อะไรให้เรากินนะครับไปเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันก่อนหิวเหลือเกิน หามา 2-3 ร้านปิดหมดเลย ไปครับร้านนี้เลยครับ ร้านก็ชื่อร้านอะไรนะ ป้ามล ใช่ไหม ป้ามลนะครับ ไอ้หลามอ่ะไอ้หลาม
ฉลาม
เอามา เขาทำอะไรได้มั่งอะครับปลาฉลาม
ฉลามผัดขึ้นช่ายผัดกะเพราผัดฉ่า
ผัดเผ็ดแล้วกันเนาะ
นึกไม่ถึงว่ากลางสะพานปลาศรีราชาที่วิวสวยๆอากาศดีๆแบบนี้ ยังจะมีร้านอาหารบ้านๆบรรยากาศธรรมดาธรรมดาง่ายๆให้ได้ท้าทายความคาดหวังแห่งรสชาติดูสิแม้แต่น้ำดื่มเรายังต้องบริการตัวเองเลยครับช่างได้ฟีลบ้านๆง่ายๆดีจริงๆ
มาครับ มาชิมกันเลย มาที่ข้าวผัดก่อนเลยครับ ข้าวผัดรสชาติเข้มข้นเลยนะฮะผมน้าตึ๋งสั่งเป็นข้าวผัดทะเลมาเขาก็จะมีให้เป็นปลาหมึกแล้วก็กุ้งอันนี้ใช้ปลาหมึกกล้วยนะครับกินแบบเปล่าๆยังไม่ต้องปรุงน้ำปลาพริก รสชาติเข้มข้นเลยนะครับจะไม่ใช่ข้าวผัดแบบว่า เหมือนข้าวผัดโต๊ะจีนชืดๆอย่างนั้นไม่ใช่ครับอันนี้จะเป็นข้าวผัดแบบรสชาติเข้มข้นคำต่อไปนี่น้าตึ๋งจะขอ บีบมะนาวลงไปนิดนึง นี่เขาจะแถมน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้ด้วย แต่ว่าเรากินแบบมะนาว อย่างเดียวก่อน พอได้มะนาวเข้าไปนี่ชูรสชาติขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับ ตรงนี้เป็นข้าวผัดทะเลไซส์กลางนะครับ กิน2คนได้สบายเลย150 บาท
กินข้าวผัดทะเลไปพร้อมกับวิวเรือตังเก ทะเลแสนสวย หอมกลิ่นพริกแกงโชยมา จนเกือบจะฮัดเชย เมนูต่อไปก็ยกมาเสิร์ฟตรงหน้าพอดีครับ
อันนี้มาดู ผัดเผ็ด ปลาฉลาม ซึ่งคุณใหม่ลูกสาวป้ามนเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็น ฉลามทรายนะครับไซส์ประมาณสัก ศอกกว่าๆเขาจะสับมาเป็นท่อนๆแบบนี้ครับ ส่วนพริกแกงนี่ก็จะเป็นพริกแกงที่ตำเอง
นี่น้ำพริกเราทำเองนะคะ
พริกแกงจัดจ้านมาก ฉลามเขาจะมีกระดูกอยู่ตรงกลางท่อนเดียวฉะนั้นระวังนิดนึง เอากระดูกออกก่อน ฟินครับฉลามนี่โดนใจมาก ไม่ผิดหวังที่สั่งมาไปกินแต่กระเบนคือเนื้อเขาจะมีความแน่นหน่อยไม่คาวนะฮะปลาเห็ดโคนทอดกระเทียมก่อนนะครับลักษณะคือปลาเห็ดโคนเนี่ยเขาจะเป็นปลาสดนะครับทอดมาแบบปรุงรสมาด้วยเหมือนมีซอสเคลือบอยู่นะฮะ ลองตัวเล็กๆก่อนกินให้อร่อยต้องนี่เลยมือ ปรุงรสมาเข้มข้นนะฮะเคลือบมากินกับข้าวนี่พอดีเลยมีความสดแล้วกรอบกินได้ทั้งก้างนะฮะ ซ้ำอีกตัวกินให้อร่อยนะครับมือ กินได้ทั้งตัว ถึงรสจริงๆ
ร้านป้ามลเขาจะเป็นร้านเล็กๆ บรรยากาศบ้านๆเหมือนร้านตามสั่งทั่วไป มีโต๊ะแค่ 3-4 โต๊ะ แต่เสน่ห์ของร้านนี้ก็คือ มีวิวทะเล มองเห็นเกาะลอย มีลมทะเลพัดสดชื่น ส่วนจุดเด่นอื่นๆ จะมีอะไรอีกนั้น เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณใหม่ ลูกสาวป้ามลกันครับ
แล้วป้ามลไปไหนผมมาไม่เห็นเจอเลย
ป้ามลพักผ่อนอยู่บ้านค่ะ 83แล้วค่ะ
ไม่ไหว แสดงว่าป้ามลทำมานานแล้วเนี่ย
ขายตั้งแต่ปี 31อะค่ะอยู่ในซอยนี้มา
ปี
36 ปีค่ะ
เอาเป็นว่าคุณใหม่ทำมือเดียวเนี่ยที่ร้านเนี่ยโดยที่ป้ามลไม่ได้มาช่วยเนี่ยนานยังครับ
ประมาณ น่าจะ10 ปีแล้วนะคะ
เมนูเด่นของที่นี่มีเป็น signature เลยเอางี้
ที่ signature คือ ปลาทูต้มมะนาวค่ะ แล้วก็ผัดฉ่ากระเบน
นะครับ
ผัดฉ่าฉลาม
ปลาฉลามเป็นปลาฉลามแบบไหนครับ
ฉลามทรายตัวเล็กค่ะ
แล้วนอกเหนือจากปลาฉลามปลากระเบนมีอย่างอื่นไหมฮะ
ปลาอินทรีปลาโชกุนที่เป็นหลัก
โดยมากจะเป็นเมนูปลาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ร้านเปิดบริการตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
8 โมงจนถึงบ่าย 3 โมงครึ่งไม่เกิน 4 โมงค่ะ แต่ถ้ามีลูกค้าก็ต่อให้ค่ะ
ขายทุกวันไหมครับ
ขายทุกวันค่ะ หยุดเดือนละครั้งที่ไม่ตรงกับวันหยุดราชการ ณ ตอนนี้นะคะ
จันทร์ถึงศุกร์จะมีราดข้าวเป็น
ใช่ค่ะ
ผัดกะเพราราดข้าวอะไรเงี้ยเหมือนทั่วๆไปที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าเสาร์อาทิตย์นี่ขอว่า เราไม่ได้ขายเพราะว่าโต๊ะเราน้อย
ผมเข้าใจได้นะตรงนี้บางทีเสาร์อาทิตย์ลูกค้าเยอะอะ
ใช่
แล้วการเดินทางไม่มาก็ปักหมุด GPS มาได้เลยใช่ไหม
ได้ค่ะ
มีเบอร์โทรไหมที่นี่อะไรครับ
เบอร์โทร 082-708-4273 ค่ะ
แล้วก็มาขับรถมาที่จอดรถแถวนี้เลย
หน้าบ้านหน้าร้านได้เลยค่ะ
ตรงไหนก็ได้ฮะจอดวิวก็เนี่ยทะเลรอบข้างวันนี้น้ำลงใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะกำลังขึ้นแล้วค่ะ
เคยมีไหมนั่งลูกค้านั่งกินอยู่โดดน้ำตูมไป
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
<laughs> มันน่าโดดนะห้ามไหมถ้าเกิดมีคนจะโดด
ไม่ห้าม
โดดไปเลย
ร้านป้ามลเป็นร้านอาหารบ้านๆรสชาติจัดจ้าน ถ้าผ่านมาศรีราชาก็แวะมาลองกันได้นะครับ ใกล้ๆกันก็เป็นวัดเกาะลอย และถึงก็เลยไหว้พระขอพร ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุข เฮงๆรวยๆกันทุกท่านนะครับ
แล้วก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดติดตามในทุกช่องทางของน้าตึ๋งด้วยนะครับ EP นี้ลาไปด้วยบรรยากาศของตลาดหนองมน EP หน้าจะพาไปชิมอะไรนั้น ติดตามกันนะครับ ส่วนใครมีร้านลับร้านเด็ดอะไรแนะนำน้าตึ๋งมาได้ครับน้าตึ๋งจะพาไปชิมแน่นอน EP นี้ขอบคุณทุกท่านมาก ลาไปด้วยบรรยากาศตลาดหนองมนนะครับ สวัสดีครับ
น้าตึง